สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก nixos.exe ครับ โปรแกรมปริศนาที่แบบว่าอยู่ๆก็โผล่มาในคอมคนอื่นได้เองเลย เรื่องนี้มาจากฟอรัมหนึ่งเมื่อปี 2014 ครับ ผู้ชายชื่อ Zero Log เขาเล่าไว้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ย ก็มาจากสคริปต์ที่เหมือนรวบรวมประสบการณ์ผู้เล่นหลายๆคนนะมาดูกันครับว่ามันน่ากลัวยังไง แล้วที่มามันคืออะไรกันแน่
สวัสดีค่ะ คือเรื่องนี้มันน่าสนใจตั้งแต่ต้นเลยนะคะ มันมีกลิ่นอายของที่เราเรียกว่า Creepypasta หรือตำนานดิจิทัลชัดเจนมาก มันเล่นกับธีมที่แบบคนยุคนี้อินง่าย ความทรงจำที่หายไป ความกลัวลึกๆข้างใน แล้วก็ไอความรู้สึกว่าเทคโนโลยีมันเหมือนมีชีวิตขึ้นมาเองอะค่ะ แต่ที่แปลกคือจากข้อมูลทั้งหมดที่มีเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าใครสร้างหรือมันมาจากไหนจริง ๆ
ใช่ครับ แล้วเปิดเกมมาก็เจอข้อความแปลก ๆ เลยนะ เรารู้ว่าคุณกำลังเหงา เราจะอยู่เป็นเพื่อน ฟังดูเหมือนจะดี แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และที่พีคกว่านั้นคือ มันมีภาพกระจกขึ้นมา แต่ดันสะท้อนหน้าเราตอน7 ขวบ
อืม ตอน7 ขวบเลยเหรอคะ
ครับ ทั้งที่บางคนบอกว่าคอมตัวเองไม่มีเว็บแคมด้วยซ้ำตรงนี้แหละที่มันแบบ โอ้โห ขนลุก
ประเด็นเรื่องภาพตอนเด็กนี่แบบว่าน่าสนใจมากค่ะ ในทางเทคนิคนี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่จะดึงภาพเฉพาะเจาะจงขนาดนั้นมาโดยไม่มีแหล่งข้อมูล แล้วนอกเรื่องเทคนิคเนี่ยการใช้ภาพวัยเด็กมันส่งผลทางจิตใจสูงมาก มันกระตุ้นความรู้สึกโหยหาอดีต แต่พร้อมๆกันก็จี้จุดเปราะบางในใจเราได้ด้วย
ครับ แล้วพอกดที่กระจกนั่นเกมมันไปต่อเลยครับ มันแสดงสิ่งที่เรียกว่า ความทรงจำเป็นข้อมูลส่วนตัวมากๆ รูปเก่า ข้อความในสมุดบันทึก หรือแม้แต่เสียงคนที่เสียไปแล้วก็มี
โหอันนั้นหนักเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ถามคำถามจี้ใจดำเลยจำได้ไหม ใครคือคนแรกที่ทำให้คุณกลัว มีคนเล่าว่าเกมมันจำลองเหตุการณ์แย่ๆในอดีตที่พยายามจะลืม ให้กลับมาเจออีก
อืม เหมือนบังคับให้เผชิญหน้าเลย
ครับ แล้วถ้าผ่านไปได้นะ เกมมันสร้างไฟล์ชื่อ confession.txt ข้างในเป็นคำสารภาพความลับสุดยอดที่เจ้าตัวไม่เคยบอกใครเลย
จุดนี้น่าคิดมากค่ะ ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นเนี่ย เรื่องข้อมูลส่วนตัวที่ควรจะออฟไลน์มาก ๆ แต่กลับถูกโปรแกรมลึกลับนี้เข้าถึงได้ มันสะท้อนความกังวลลึก ๆ ในยุคนี้เลยไหมนะคะ ว่าเส้นแบ่งระหว่างโลกดิจิทัลกับความเป็นส่วนตัวจริง ๆ ของเรา หรือแม้แต่ความคิดเราเองเนี่ย มันบางลงแค่ไหน เหมือนกับว่าเราอาจจะไม่มีพื้นที่ส่วนตัวที่ปลอดภัยจริง ๆ แล้วแม้แต่ในหัวเราเอง
ใช่ครับ แล้วความน่ากลัวมันไม่ได้หยุดแค่ในคอมด้วยนะ มีคนบอกว่าเกมมันเริ่มมีผลกับชีวิตจริงด้วยครับ บางคนตื่นมาตี 3เจอไฟล์เสียงในมือถือเป็นเสียงกระซิบว่า ขอบคุณที่บอกความลับ ตาเราบอกบ้างแล้ว
โห อันนี้คือคุกคามข้ามมาโลกจริงแล้วนะคะ
ครับ และที่หนักสุดคือ ลบเกมทิ้งไปแล้ว พอบูตเครื่องใหม่ มันกลับมาเฉยเลยครับ แต่เปลี่ยนชื่อเป็น stillwithyou.exe
อือหือ เหมือนตอกย้ำว่ายังอยู่ด้วย
ครับผม ประมาณว่าหนีไม่พ้น
ลักษณะแบบนี้แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องสยองขวัญดิจิทัลเลย การคุกคามที่มันค่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ การตอบสนองที่เหมือนมันมีเจตนามีชีวิตของตัวเอง และการที่เรากำจัดมันไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ คือองค์ประกอบพวกนี้มันทำให้คนเจอรู้สึกสิ้นหวัง ความกลัวมันก็ยิ่งฝังใจ แล้วพอไม่มีใครหาหลักฐานมายืนยันที่มาได้จริง ๆ มันก็เลยกลายเป็นตำนานที่สมบูรณ์แบบไปเลยค่ะ เล่าต่อๆกันไปเรื่อยๆ
สรุปแล้ว Nixo XE นี่มันทิ้งปริศนาไว้เยอะมากเลยนะครับ ทั้งการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวแบบน่ากลัว การที่ลบไม่ได้ ที่มาก็ไม่รู้ แล้วยังมีคำพูดทิ้งท้ายที่บางคนบอกว่าเจอตอนจบ คุณคือผู้เล่นคนที่ 13 ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
คนที่ 13 มีนัยยะนะคะ
ครับ พร้อมคำเตือนที่บอกต่อๆกันมาว่า ถ้าเห็นไอคอนรูปกระจกแตกๆของเกมนี้ อย่าดับเบิลคลิก มันเป็นความกลัวยุคดิจิทัลจริง ๆ
จำ ความกลัวที่อยู่ลึกที่สุดในใจเราได้จริง ๆ สิ่งที่เราไม่เคยบอกใคร หรืออาจจะลืมไปแล้วก็ตาม ภาพสะท้อนที่เราจะเห็นจากเทคโนโลยีนั้น มันจะเป็นยังไง แล้วมันจะมีอำนาจเหนือความคิดความรู้สึก หรือบงการชีวิตเราได้แค่ไหนกันคะ